สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ เล่าหลังวิ่งกับ Nike Vaporfly Next% 2 by You นะก็เจ้านี่ Next ก็ยังเป็น Next นะครับ วิ่งได้สนุกสนานดีนะ แต่ณตอนนี้คนอื่นเรียกว่าตามทันกันเยอะแล้วพอสมควรนะครับ แล้วก็บางรุ่นผมว่าทำได้ดีกว่า Next 3 นะ Next 2 เนี่ยก็ยังเป็นอารมณ์ของ Next คือยุบเยอะๆ นุ่มๆ นะครับ แล้วก็ยืดคืนส่งเด้งๆ ดีๆ นะ แต่ว่าก็จะเด้งช้าๆ นะครับ คืออาการเด้งของเขาเนี่ย อาการเด้งและอาการยุบของเขาเนี่ยจะเป็นยุบยืดเดี๋ยวแบบมีจังหวะจะไม่รวดเร็วนะ ก็จะยุบยืดช้าๆ มีระยะ มีการต้องรอนิดนึงนะครับ พูดแล้วก็งงเองซ้ำไปซ้ำมานะครับแผ่นก็ดีดพอประมาณนะ ถ้าตอนนี้เทียบกับรองเท้ารุ่นใหม่ๆแล้ว ผมว่ารองเท้ารุ่นใหม่ๆ เริ่มแรงกว่าแล้วนะครับกับ Next แต่เจ้านี้ก็ยังถามว่าเมื่อเช้าวิ่งสนุกไหม สนุกดีนะ แล้วก็การสวมใส่เนี่ยรุ่น By You ผมว่าเป็นรองเท้าที่สวมสบายใส่สบายนะฮะแทบไม่ต้องรัดเชือกเลยทีเดียว มีความยาวมากกว่ารุ่นปกติ เล็กน้อยประมาณ 2-3 มิลลิเมตรนะครับ แต่เมื่อเช้าตอนวิ่งเนี่ยมีอารมณ์แปลกๆ และมีอาการแปลกๆ คือวิ่งแล้วเหมือนมีเสียงโฟมลั่นนะฮะ ข้างซ้ายทีนึง ข้างขวาทีนึงดังป๊อกป๊อกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เหมือนโฟมลั่นขึ้นมาก็แอบเสียวนะฮะ แต่มานั่งดูโดยรอบแล้ว รองเท้าก็ยังไม่มีรอยแตกหักฉีกนะครับ ทั้งสองข้างนะฮะ กับเสียงก็ถ้าเป็นคนวิ่งยาวๆเนี่ยอาจจะเสียวกันบ้างนะฮะ ความน่าเชื่อถือของ Next Percent ในการวิ่งยาววิ่งมาราธอนเนี่ยผมว่าท่านไม่ควรเสี่ยงนะครับกับการลงทุนที่อุตส่าห์เดินทาง เสียเงินเดินทางเสียเงินค่าที่พักไปวิ่งกันนะฮะ แล้วก็เสียเวลาใช้เวลากันด้วย ถ้าเราวิ่งวิ่งไปถึงกลางทางแล้วรองเท้าฉีกแตกหักหลุดเสียหายขึ้นมาเนี่ยก็คงจะไม่สนุกหมดสนุกนะครับ ลองสังเกตดู Next ก็เป็น Next นะฮะ แล้ว Nike ก็เป็น Nike คืออันนี้ By You มีความ เนี้ยบเป็นพิเศษแล้ว แต่ก็เริ่มอ้านิดๆนะ ผมจะไม่ดึงแรงๆนะครับ เพราะว่ากลัวรองเท้าเสีย อีกอย่างหนึ่งคือสีเริ่มลอกนะฮะ อันนี้ไม่ได้ลอกจากการล้างนะครับ วิ่งไปแล้วมัน ค่อยๆลอกออกมาเองนะ ลองสังเกตดูลอกเองจริงๆนะครับ ก็เป็นปกติของ เจ้านี้เขาแหละ เพราะว่าโฟมจริงๆแล้วรองเท้าที่ใช้โฟม Zoom X ผมแนะนำเลยว่า ซื้อรุ่นที่โฟม มีสีน้อยที่สุดหรือโฟมสีขาวนะฮะ เพราะว่าโฟมเขาไม่สามารถ เกาะกับสีได้ดี อันนี้ไม่แน่ใจด้วยว่า Nike เป็นใช้อะไรที่รักโลกอีกหรือเปล่า คือเป็นสีน้ำหรือเปล่านะครับ มันก็จะเกาะกับพวกโฟมไม่ค่อยดีเท่าสีที่เป็น ทินเนอร์นะฮะ แต่ ท้ายสุด Next Percent มีอะไรอย่างหนึ่งที่ผมยังชอบอยู่นั่นก็คือเวลาสวมใส่แล้วมีจุดเด่นมีความสวยงามนะครับ หางข้างหลังสวยนะฮะ แต่กรุณาระมัดระวังทั้ง เบาะรถรองเท้าจะไปเตะ ไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึง วิ่งได้สนุกดี ก็จะเป็นตำนานต่อไปนะครับกับ Next Percent 1 2 แล้วก็พวก By You นะฮะ โอเคครับ